สวัสดีครับพี่น้องชาวยูทูบนะครับผม ที่มาเบิ่งการใส่ถุงดินนะครับผม ใส่เต็มนะครับผม ใส่เต็มแล้วก็มันก็สิลงไปเรื่อยครับ มันถืกน้ำ ก็สิเป็นกองแบบนี้ครับ กองละประมาณ 100 กว่าถุงครับ ทำเป็นกองไว้นะครับผม กองเล็กๆ นะครับ กองละ 100 กว่าถุงนะครับ นี่ครับ ดินก็สิแข็งครับผม ฝนตกดุ นี่ครับ ในฐานทัพตียะครับ ไปกองไม้ ดินนี่แข็งครับ สับบ่ค่อยเข้า เป็น ถ้ามัน อันนี้ก็เป็นรูปหัวใจเลยตั้ง ใส่เต็มทุกถุงนะครับผม ใส่เต็มนี่ เวลาถืกน้ำมันก็สิลงไปครับผม นะครับ ก็สิหดน้ำก่อนปลูกครับ รดน้ำก่อนจะปลูกนะครับ หลายวัน กำลังสับครับผม เพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วมันแห้ง มันก็สิเฮ็ดอีกอยู่ครับ เฮ็ดอีกมื้อแล้วก็ตัดปาล์มวันที่ 6 มาเลย แม่นก็หยุด เฮ็ดอีก ฮะ แทงปาล์มทิ่มนะครับ แทงปาล์มทิ่ม โอ้ หลายหลายจด หลายหลายแฮง
ได้บ่
ครับ นี่ที่เป็นก้อนเคี่ยวออกครับผม เป็นก้อนครับดิน ไปสับให้มันละเอียด ก่อนที่ใส่ครับผม บางกองก็ได้เกือบ200คือจั่งกองนั้นสูงใหญ่ครับ บางกองก็200กว่านี่บางกองก็อย่างกองนี้กอง ประมาณ100ถุง อันนี้ก็100กว่านี่ครับมันก็ บ่ซ้ำกันแต่ว่าก็ ใกล้เคียง ตักหน่อยตักหลาย ทิวทัศน์ดีครับเพราะว่าอยู่ ที่สูงครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สูงนะครับ นี่เป็นก้อนครับผมเอาออก ใส่เป็นผงพวกแบบนี้นะครับผมสับให้มันละเอียด